ช่วง ระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนแล้วเราเองเนี่ยก็ได้มีความสัมพันธ์กับองค์กรภาครัฐหลายๆหน่วยที่จะให้ความร่วมมือกับธนาคารสมองจังหวัดนนทบุรี แม้กระทั่งที่ณวันนี้เองก็ได้รับความร่วมมือกับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่จะขอห้องประชุมในการที่จะประชุมในธนาคารสมองเพื่อจะเดินงานของวุฒิอาสาธนาคารสมองไปข้างหน้านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเข้าสู่วาระการประชุมในที่สองเลยครับ
เป็นกลุ่มมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็เลย ใช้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 คำว่า New Dance เพราะว่า New Dance ของเราเนี่ยจะเป็นการแสดงที่ใหม่ๆ แปลกๆ ใหม่ๆ แล้วก็มีทั้ง contemp มีทั้งร่วมร่วมสมัยอะค่ะ แล้วก็ทั้งสากลแล้วก็นาฏศิลป์ไทยคลาสสิก หลายๆอย่างมารวมกัน ทีนี้ว่าการการแสดงต่างๆเนี่ยที่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันมันมีทั้งในทั้งนอกทั้งในและนอกนอกประเทศ นะคะ แล้วก็ที่เราต้องตั้งขึ้นมาเพราะว่าในจุดนี้ค่ะ แล้วก็พอดีก็เวลาไปแสดง
เราก็มีทุนสำรองที่พอที่จะลองผิดลองถูกทำยังไงงบที่มันวางอยู่ต่อหน้าเนี่ยทุกปีเนี่ย ทำอยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไปไหนอะ ตีกลับค่ะแล้วก็ทำงบใหม่มาเหมือนเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเบิกไม่ได้ หลายล้านเลย เพราะเขากำลังเปลี่ยนถ่ายงบเก่ากับงบใหม่แต่เราก็ลงมือไปทำ
ชมหน่อยชมหน่อย ชมผลงานหน่อย
ในฐานะที่เรานัดแล้วเราก็ทำทุกที่ ก็เลยหลายๆที่ ในเมื่อรวมกันไม่ได้เราก็บอกมารวมกันกับโครงการเราเพื่อที่เราจะจัดเซตคนให้โดยเรามีระบบบริหารจัดการโดยการที่มีตารางการลงชื่อถ้าเกิด
ก่อนที่จะตั้งเนี่ย ตัวเองก็หาเครือข่ายเหมือนกันก็เลยใช้ชื่อเครือข่ายนะคะเพราะว่าเราต้องการให้สมาคมเนี่ยมีประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะต่อนะว่าเรื่องอะไรนะ เอ่อก็เลยคุยกับทางผู้บริหารกระทรวงทรัพย์พอดีทำงานกันมาตั้งแต่สมัยรับราชการแล้วก็ กรมควบคุมมลพิษแล้ว กรมทชแล้วนะคะก็มา กรมทรัพยากรธรณีจนกระทั่ง มาปัจจุบันก็คือกรมโลกร้อนที่เราเรียกกันสั้นๆนะคะ ก็บอกว่า ประสานงานกันมานานบอกถ้างั้นเดี๋ยวจะช่วยตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาเพื่อช่วย
สวัสดีครับ ผมดร.ทิติชัยนาม ประธานโครงการสี่เสาหลักพิทักษ์แผ่นดิน วันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพันตรีประวีจินดาวันนะครับ ประธาน วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดนนทบุรีที่ได้ให้เกียรตินะครับ ได้เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษานะครับ ซึ่งโครงการสี่เสาหลักเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้น โดยมีแรงบันดาลใจมาจาก การเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า ต่อยอดสืบสานสู่รัชกาลที่สิบนะครับในเรื่องของการทำความดีในเรื่องของงานอาสาด้วยหัวใจและในสี่เสาหลักของเราก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับก็คือเสาหลักแรกก็คือคำว่าชาติเสาหลักที่สองก็คือศาสนาเสาหลักที่สามก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เสาหลักที่สี่ก็คือภาคประชาชนซึ่งในเสาหลักที่สี่นะครับเรามีวัตถุประสงค์และเป้าหมายสอดคล้องกับ วุฒิอาสาธนาคารสมองนนทบุรีนะครับก็ขอกราบเรียนท่านสมาชิกนะฮะผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมนะฮะโครงการอันทรงเกียรติครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าเสาที่สี่นะครับเป็นโครงการที่เราทำงานเพื่อประชาชนโดยตรงนะครับอย่างเช่นกรณีโครงการคัดแยกขยะนะฮะโครงการที่กำลังจะจัดตั้งเรื่องแก้ปัญหาจราจรด้านความปลอดภัยนะครับหรือโครงการสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับในฐานะที่ผมเป็นประธานโครงการสี่เสาหลักพิทักษ์แผ่นดินนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมงานครั้งนี้และเราจะทำทุกอย่างนะครับ เพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่ออาสานะฮะด้วยหัวใจนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างนะครับ เพื่อชาติและประชาชนตลอดไปครับด้วยหัวใจอาสาขอบคุณครับ ครับ